รายการเสียงธรรมต่อไปนี้ ขอเสนอเรื่อง สู่แดนพุทธภูมิตามรอยบาทพระศาสดา โดยคุณศรีเพ็ญ จัตุทศรี หนังสือเรื่องนี้เป็นบันทึกของคุณศรีเพ็ญ จัตุทศรี ซึ่งได้เดินทางร่วมกับอาจารย์พรรัตนสุวรรณและคณะศิษย์ เพื่อไปนำสิ่งมิ่งมงคลจากสังเวชนียสถานประเทศอินเดีย เพื่อมาบรรจุภายในองค์พระเจดีย์อิสรภาพ อนุสรณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ ตำบลแคมป์สน อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ และอาจารย์พรได้อธิบายรายละเอียดและให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเดินทางดังกล่าว รวมทั้งวัตถุประสงค์ในการจัดพิมพ์หนังสือเรื่องนี้ ไว้ในคำนำดังต่อไปนี้ เรื่องสู่แดนพุทธภูมิตามรอยบาทพระศาสดา ซึ่งเขียนโดยคุณศรีเพ็ญ จัตุทศรีนี้ ข้าพเจ้าใคร่จะขอชี้แจงให้ทราบเสียก่อนว่า เรื่องราวต่างๆที่ปรากฏอยู่ในหนังสือเล่มนี้ โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ในโลกทิพย์นั้น ถ้าผู้ใดอ่านแล้วรู้สึกว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อ ก็ขอให้คิดว่าเป็นเรื่องนิยายไปก่อน และพยายามอ่านให้จบ และในเมื่อมีปัญหาหรือสงสัยอย่างไร ก็ขอให้มีจดหมายมาถาม หรือจะมาถามด้วยตนเองก็ได้ที่สำนักนี้ แต่ข้าพเจ้าก็คิดว่า สำหรับผู้ที่อ่านแล้วรู้สึกว่า เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับโลกทิพย์เป็นเรื่องเหลือเชื่อนั้น ก็คงจะเป็นเพราะไม่เคยทราบถึงผลงานในด้านการค้นคว้าทางวิญญาณของสำนักมาก่อน ซึ่งผลงานที่ว่านี้ได้พิมพ์ออกเผยแพร่มานานเกือบจะ20 ปีแล้ว และโดยเฉพาะเหตุที่สำคัญก็คือ ไม่รู้ว่าคุณศรีเพ็ญนั้นได้มีความสามารถเป็นพิเศษมากในเรื่องการเข้าสมาธิมานานตั้งแต่ปี 2502 ส่วนผู้ที่รู้จักข้าพเจ้าและคุณศรีเพ็ญเป็นอย่างดี และได้อ่านหนังสือของสำนักมานานแล้ว โดยเฉพาะคือหนังสือวิญญาณ ซึ่งเป็นหนังสือนิตยสารรายเดือนของสำนัก ซึ่งได้พิมพ์เผยแพร่เป็นครั้งแรกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2508 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ก็จะไม่มีความสงสัยไปในทำนองว่า เรื่องราวต่างๆในโลกทิพย์ที่คุณศรีเพ็ญเห็นและได้ยินด้วยนั้น เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นเองจากจินตนาการ คือเรื่องจริงๆอย่างนั้นไม่มีเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงได้ชี้แจงให้ทราบก่อนว่า ถ้าไม่มีพื้นความรู้ในเรื่องวิญญาณมาก่อน หรือมีแต่มีมาอย่างผิดๆ มีไม่พอ ก็เป็นธรรมดาอยู่เองที่จะต้องคิดว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อ และให้คิดว่าเป็นเรื่องนิยายเสีย จะได้ไม่ขัดใจและอ่านไปได้ตลอด อันหนึ่ง เรื่องนี้ก่อนที่จะได้ตีพิมพ์เป็นเล่มอย่างที่เห็นอยู่นี้ คุณศรีเพ็ญได้เขียนลงในหนังสือวิญญาณ ฉบับเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม 2522 มาก่อน แต่ลงไม่จบ และก่อนที่จะนำเรื่องนี้ลง คุณศรีเพ็ญก็ได้นำบันทึกการไปนำสิ่งมิ่งมงคลจากจังหวัดต่างๆในประเทศ มาลงติดต่อกันมานานหลายฉบับแล้ว แต่ก็ยังไม่ครบ 72 จังหวัด ก็ต้องเดินทางไปอินเดีย เพื่อไปนำเอาดินจากสังเวชนียสถาน มาบรรจุไว้ในพระเจดีย์อิสรภาพ ซึ่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราช รับสั่งให้สร้างไว้ที่ศูนย์พัฒนาศาสนา ตำบลแคมสน อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ และเรื่องนี้ด่วนกว่า เพราะมีบุคคลเป็นจำนวนมากที่ทราบเรื่องการไปอินเดียนี้ ต้องการจะรู้เรื่องราวที่ไปพบเห็นมาตั้งแต่ต้นจนจบ ด้วยเหตุนี้จึงได้จัดพิมพ์เป็นเล่มดังที่เห็นอยู่นี้ แต่อย่างไรก็ดี เรื่องที่คุณศรีเพ็ญได้เขียนไว้นี้ ความจริงยังไม่หมด มีเรื่องอีกมากที่ยังไม่ได้บรรยายไว้ แต่ก็เห็นว่า เท่าที่เขียนไว้นี้ก็เหลือเกินแล้ว เพราะแต่ละเรื่อง แม้จะบรรยายไว้สั้นๆ ก็ล้วนแต่เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้เกือบทั้งนั้น ถ้าเขียนบรรยายละเอียดกว่านี้ก็เกรงว่าจะมากไป จนกระทั่งคนที่มีพื้นพอจะเชื่อกันอยู่แล้ว ก็เลยไม่เชื่อเอาเสียเลย แต่อย่างไรก็ดี สำหรับผู้อ่านซึ่งมีพื้นในทางนี้มาแล้ว ก็ควรที่จะต้องทำความเข้าใจให้ดีถึงประเด็นเหล่านี้คือ ภาพเหตุการณ์ต่างๆที่คุณศรีเพ็ญเห็นนั้น บางอย่างก็เป็นเหตุการณ์ปัจจุบัน ที่เทพเจ้าต่างๆบันดาล หรือเนรมิตให้เห็นล่วงหน้ามาก่อนก็มี บางอย่างก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวนั้นกำลังเป็นอยู่ในขณะที่เห็น แต่ก็เป็นเหตุการณ์ที่ลำพังสมาธิของคุณศรีเพ็ญเองไม่อาจจะเห็นได้ เทพเจ้าต้องช่วยดึงจิตของคุณศรีเพ็ญ ให้เข้าสมาธิลึกลงไปจนถึงขั้นที่จะเห็นได้อย่างนี้ก็มี บางอย่างก็เป็นเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านพ้นมานานแล้ว แต่ก็มีเทพเจ้าที่รู้เห็นเหตุการณ์นั้นๆ บันดาลให้เห็นก็มี เมื่อได้ทราบประเด็นอันนี้แล้ว เวลาอ่านไปก็จะรู้ได้เองว่า อันไหนเป็นเหตุการณ์ในปัจจุบัน อันไหนเป็นเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมานานแล้ว ข้าพเจ้าไม่จำเป็นต้องยกตัวอย่าง เพราะสามารถจะรู้ได้ด้วยตนเอง แต่ก็มีปัญหาอีกอย่าง ซึ่งบางคนอาจจะสงสัย คือเสียงที่คุณศรีเพ็ญได้ยิน เช่นเสียงว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ และเสียงคำพูดอื่นๆนั้น ถ้าหากเป็นเสียงที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชรับสั่ง ก็คงไม่มีปัญหาอะไร เพราะเสียงที่ได้ยินเป็นคำพูดภาษาไทย ส่วนเสียงของเทพเจ้าอื่นๆ ซึ่งไม่ใช่คนไทยนั้น ทำไมคุณศรีเพ็ญจึงได้ยินเป็นเสียงภาษาไทยทั้งหมด ความจริงเรื่องนี้ไม่ยากต่อการเข้าใจ ในเมื่อเรารู้ว่า ไม่ว่าภาษาในโลกนี้ หรือภาษาในโลกไหนๆ ก็มีอยู่ภาษาเดียว คือภาษาใจ เพราะไม่ว่าใครจะพูดเป็นภาษาอะไรออกมา แต่ความหมายในใจย่อมเหมือนกันหมด ฉะนั้น ในเมื่อเรามีความสามารถที่จะล่วงรู้เข้าไปถึงภาษาในใจได้ ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปแปลความหมายจากคำพูด ด้วยเหตุนี้ จึงรู้เรื่องทุกอย่างที่เทพเจ้าต่างๆพูด แต่เพราะเหตุที่คุณศรีเพ็ญเป็นคนไทย เคยชินกับภาษาไทย ฉะนั้น ในเวลาเข้าใจความหมายภาษาใจ จึงออกมาในความหมายที่เป็นภาษาไทย พ่อฤาษีสรายากัสซึ่งเป็นคนอินเดีย เวลาเข้าทรงก็พูดออกมาเป็นภาษาไทย แต่ในบางครั้งก็พูดออกมาในภาษาเดิมของท่าน คือภาษาอินเดีย ซึ่งต้องอาศัยชาวอินเดียมาฟัง ก็ฟังรู้เรื่องทุกคำ อย่างนี้ก็ทำได้ ฉะนั้น จึงไม่ใช่เรื่องแปลก ที่ทำไมคุณศรีเพ็ญจึงได้ยินเป็นภาษาไทย ทั้งๆที่ท่านอาจจะพูดเป็นภาษาอื่น จากเหตุผลต่างๆที่อธิบายมานี้ หวังว่า สำหรับผู้ที่มีพื้นความรู้ในเรื่องวิญญาณดีพอสมควร ก็คงจะเชื่อได้ว่า เรื่องที่คุณศรีเพ็ญเล่าไว้นั้นเป็นเรื่องที่เชื่อถือได้ แต่สำหรับข้าพเจ้าซึ่งรู้จักคุณศรีเพ็ญดี เพราะเป็นคนสอนและฝึกสมาธิให้ได้ จนถึงขั้นที่มีความสามารถอย่างที่มีอยู่เดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้ารับรองได้ว่า เรื่องทั้งหมดที่คุณศรีเพ็ญบันทึกไว้นี้เป็นเรื่องจริงทั้งสิ้น ไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นหรือเป็นเรื่องที่เห็นไปเอง ทำนองคนเป็นโรคประสาทหลอน แต่เพราะเหตุที่เหตุการณ์ตามที่บันทึกไว้นี้ ไม่เคยคิดไว้ก่อนว่าจะเป็นไปได้ อย่าว่าแต่คนอื่นเลย แม้แต่ข้าพเจ้าเองก็ไม่คิดว่าเรื่องอย่างนี้จะมีขึ้นได้ ถ้าข้าพเจ้าไม่มีความรู้ในทางพระไตรปิฎก และไม่เคยรู้เห็นประสบการณ์ในทางวิญญาณ ที่พิสูจน์ได้มาก่อน ก็คงจะพูดได้อย่างเดียวว่า เรื่องอย่างนี้เป็นไปไม่ได้ แต่ถึงแม้ข้าพเจ้าจะยอมรับเรื่องราวทั้งหมดที่คุณศรีเพ็ญพบเห็นมานี้ว่าเป็นเรื่องจริง แต่ก็ยังมีปัญหาอีกมากมาย ที่จะต้องเรียนถามเทพเจ้าว่า เรื่องอย่างนั้นอย่างนี้เป็นไปได้อย่างไร มีหลักธรรมอะไรบ้างที่จะอธิบายเหตุผลในเรื่องนั้นๆ ซึ่งรายละเอียดเกี่ยวกับปัญหาที่ว่านี้ ข้าพเจ้ากำลังศึกษาอยู่ และที่สำคัญก็คือ ข้าพเจ้ากับคุณศรีเพ็ญ ยังจะต้องไปอินเดียอีกหลายครั้ง เพื่อไปค้นคว้าหาความจริงอีกหลายด้าน เพราะจากตัวอย่างที่เล่าไว้ในหนังสือเล่มนี้นั้น สำหรับผู้ที่เข้าใจและเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง ก็คงจะเห็นแล้วว่า เรื่องราวต่างๆที่ไปพบเห็นมานั้น มีความสำคัญอย่างยิ่ง เป็นเรื่องที่จะต้องติดตามสืบค้นคว้าอีกมาก ซึ่งในเมื่อได้เรื่องราวต่างๆ ตามแนวที่บันทึกไว้นี้อย่างละเอียด และพิสูจน์ได้ด้วยแล้ว ประโยชน์ที่จะเกิดแก่โลกมีอย่างไร ไม่จำเป็นจะต้องกล่าวถึง เพราะถึงจะบรรยายอย่างไร ก็ไม่อาจอธิบายได้หมดทุกประการอย่างแน่นอน การไปอินเดีย เพื่อไปเอาดินจากสังเวชนียสถานนั้น หมายกำหนดการต่างๆในการไป นับตั้งแต่วันที่จะเริ่มออกเดินทางจากประเทศไทยไป สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นผู้กำหนดให้ทั้งสิ้น ฉะนั้น การไปครั้งนี้จึงสะดวกสบาย และได้พบเห็นสิ่งที่ต้องการจะพบเห็นทุกอย่าง ซึ่งแต่ละอย่างที่ได้ไปพบเห็นมานั้น ล้วนแต่มีคุณค่ายากแก่การอธิบายได้หมดสิ้น และเป็นสิ่งยากที่ใครๆจะได้พบเห็น ซึ่งถ้าพระองค์ไม่ช่วยเปิดทางให้แล้ว ก็คงไม่มีโอกาสได้พบเห็นแน่นอน จงคิดดู คำพูดประโยคแรกที่พระองค์รับสั่งที่สนามบินดอนเมืองก่อนที่จะออกเดินทาง ซึ่งคุณศรีเพ็ญได้บันทึกไว้ในหนังสือเล่มนี้ว่า เราจะเป็นผู้นำในการเดินทาง ดังนั้น กำหนดการต่างๆที่ทำไว้ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสม หมายกำหนดการที่คุณนวลจันทร์เพียรธรรม ได้กำหนดไว้ ตามที่ข้าพเจ้าได้บอกไว้ตั้งแต่แรกนั้น ครั้นไปถึงที่ที่จะไปตามเวลาที่เขียนไว้นั้น ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงหลายครั้งจากหมายกำหนดเดิม ซึ่งคาดไม่ถึงว่าจะต้องมีการเปลี่ยน แต่แล้วก็ปรากฏว่าที่เปลี่ยนใหม่นี้ดีกว่าที่จะไปตามเวลาเดิมที่กำหนดไว้ทุกครั้ง นี่ก็คือพยานหลักฐานอันหนึ่งที่ว่า พระองค์เป็นผู้นำในการเดินทาง และในขณะที่กำลังรออยู่ที่สนามบินกัลกัตตาเพื่อตรวจหนังสือเดินทางในคืนวันแรกที่ไปถึงนั้น คุณศรีเพ็ญก็ได้บันทึกไว้ว่า ขณะนั้นก็ได้พบพระองค์และท่านมหาตมะคานธี พระองค์ซึ่งหมายถึงสมเด็จพระนเรศวรก็รับสั่งว่า ณดินแดนรูปดอกบัวชมพูทวีปนี้ เป็นดินแดนลึกลับ เป็นดินแดนซึ่งมีสิ่งที่ในโลกส่วนอื่นไม่มี เป็นดินแดนซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดของศาสนาหลายศาสนาหลายศาสดา โดยเฉพาะพระพุทธองค์ซึ่งเป็นศาสดาเอกของโลก ดังนั้น สิ่งที่สามารถมองเห็นได้จากสายตามนุษย์ก็จะเห็นได้ว่า มีทั้งนรกชั้นต่ำสุดจนถึงสวรรค์ชั้นสูงสุด และสำหรับในโลกทิพย์ที่ตามนุษย์มองไม่เห็นแล้ว ก็มีทั้งนรกชั้นต่ำสุด จนถึงสวรรค์ชั้นสูงสุดดุจเดียวกัน เราจะเปิดให้เห็นไปโดยลำดับ จงทำใจให้เป็นกลางให้สงบแผ่เมตตาธรรม พยานหลักฐานเพียงสองสามอย่างที่ยกมาให้ดูนี้ ในเมื่อท่านได้อ่านเรื่องสู่แดนพุทธภูมิตามรอยบาทพระศาสดาจนจบแล้ว ท่านก็รู้เห็นได้ด้วยตนเองว่า เรื่องราวต่างๆที่คุณศรีเพ็ญเล่าไว้นั้น ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันหรือคิดแต่งขึ้นเองแน่นอน ฉะนั้น ในเมื่อเชื่อสนิทตามเรื่องที่เล่าไว้นั้น ก็จงพิจารณาด้วยตนเองก็แล้วกันว่าเรื่องนี้มีคุณค่าสูงเพียงไร ขออย่างเดียว อย่าอ่านด้วยใจที่มีอคติหรืออุปาทานอย่างผิดๆมาก่อนเท่านั้น ท่านก็จะพบกับแสงสว่างในหนังสือเล่มนี้ อย่างชนิดที่จะลืมไม่ได้จนตลอดชีวิต พรรัตนสุวรรณ 29 ธันวาคม 2522 เรื่องสู่แดนพุทธภูมิตามรอยบาทพระศาสดาโดยคุณศรีเพ็ญ จัตุทศรี อันที่จริง ข้าพเจ้าควรจะได้นำบันทึกการไปนำสิ่งมิ่งมงคลจากจังหวัดต่างๆมาเล่าติดต่อกันไปเรื่อยๆแต่เนื่องจากว่า มีหลายคนเหลือเกินขอร้องว่า ขอให้เล่าการไปนำสิ่งมิ่งมงคล จากสังเวชนียสถานประเทศอินเดีย มาเล่าให้ฟังก่อนก็แล้วกัน เพราะอยากจะทราบว่าณดินแดนอันเป็นถิ่นกำเนิดของพระพุทธองค์นั้น บัดนี้ซึ่งกาลเวลาได้ล่วงเลยมาถึง 2,500 กว่าปีเศษ จะมีสิ่งใดยังคงเหลือไว้ให้กุลบุตร ผู้ซึ่งกำลังเดินทางตามรอยบาทพระศาสดาบ้าง กำหนดการเดินทาง เพื่อไปนำสิ่งมิ่งมงคลจากสังเวชนียสถาน สำหรับมาบรรจุภายในองค์พระเจดีย์อิสรภาพ อนุสรณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ได้ถูกกำหนดขึ้น เมื่อพระองค์เสด็จมารับสั่งว่า เมื่อเสร็จสิ้นจากการนำสิ่งแทนจากสถานที่อันเป็นมิ่งมงคล ทั่วทั้งผืนแผ่นดิน สำหรับบรรจุภายในองค์พระเจดีย์อิสรภาพนี้แล้ว จงไปนำสิ่งแทนจากสถานที่ซึ่งพระพุทธองค์ทรงกำหนดว่า เมื่อพระองค์ปรินิพพานแล้ว สังเวชนียสถานสี่แห่งเหล่านี้ เป็นที่ควรเห็นของกุลบุตรผู้มีศรัทธา และจงทำให้ภาระนี้หมดไป ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ให้ได้ อันที่จริงอาจารย์พรข้าพเจ้าและผู้ใกล้ชิดอีกหลายคนเคยตั้งใจไว้เสมอว่า จะต้องหาเวลาเดินทางไปประเทศอินเดีย เพื่อนมัสการสังเวชนียสถานทั้งสี่สักครั้งหนึ่ง แต่จนแล้วจนรอดเวลาก็ล่วงเลยมานาน แต่ก็ยังหาโอกาสไม่ได้เลย จนถึงคราวที่พระองค์ต้องเสด็จมารับสั่ง อาจารย์พรจึงได้ติดต่อกับคุณนวลจันทร์เพียรธรรม ซึ่งเคยได้ศึกษาธรรมจากอาจารย์พร และมีความเลื่อมใส และเป็นบุคคลผู้มีศรัทธาซึ่งหาได้ยากคนหนึ่ง คือเมื่อตัวเองได้ไปนมัสการสังเวชนียสถานทั้งสี่แล้ว ก็เกิดความเลื่อมใสมาก อยากจะให้คนอื่นๆได้ไปนมัสการบ้าง ก็ได้จัดตั้งบริษัททัวร์ขึ้น ได้มาเชิญอาจารย์พรหลายครั้งเพื่อให้ร่วมเดินทางไปด้วย แต่อาจารย์พรก็ยังหาโอกาสไม่ได้สักที จนถึงคราวนี้ เมื่ออาจารย์พรติดต่อให้เป็นคนจัดการเรื่องการเดินทาง ก็เป็นที่สมความตั้งใจของคุณนวลจันทร์ ซึ่งรอคอยมาเป็นเวลาอันยาวนาน คุณนวลจันทร์ได้จัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้รับความสะดวก เราได้กำหนดวันกันคร่าวๆว่า จะออกเดินทางกันในวันไหนระยะใด ข้าพเจ้าก็ได้กราบทูลพระองค์ และแล้วพระองค์ก็ทรงกำหนดให้เดินทางภายในวันที่ 10 พฤศจิกายน 22 ระยะเวลาก่อนจะถึงวันเดินทาง คือวันที่ 10 พฤศจิกายน 2522 ประมาณเดือนเศษ งานสร้างพระเจดีย์อิสรภาพและศูนย์พัฒนาศาสนา ช่างเป็นระยะที่มีแต่ความสับสนวุ่นวายเหลือเกิน อาจารย์พรเร่งทำถนนภายในศูนย์พัฒนาศาสนาให้เสร็จ แทบจะไม่มีเวลาเข้ากรุงเทพเลย ต้องใช้เวลาส่วนมากอยู่แคมป์สน ข้าพเจ้าต้องรับภาระต่างๆแทน มีคุณผ่องผิวพัฒนาประภาพันธ์ คุณวันเพ็ญอมรสิทธิ์ ช่วยแบ่งเบาภาระไปได้บ้าง ยิ่งระยะใกล้วันที่ 10 พฤศจิกายนเข้ามา นอกจากความสับสนวุ่นวาย จนแทบทำอะไรไม่ทันในภายนอกแล้ว ภายในจิตใจของข้าพเจ้าก็ช่างหนักอึ้งเสียนี่กระไร ข้าพเจ้าไม่ได้พูดหรือบอกอาจารย์พรให้เกิดความหนักใจ แต่ก็ได้ปรารภกับคุณผ่องผิวอยู่บ่อยๆว่า ข้าพเจ้าไม่ค่อยจะรู้สึกตัวนัก จงคอยดูข้าพเจ้าด้วย เพราะไม่แน่ใจว่าตัวเองจะกระทำสิ่งใดลงไปบ้าง คุณผ่องผิวได้พูดกับข้าพเจ้าว่า ยิ่งใกล้วันเรายิ่งยุ่งสับสน การเป็นไปของประเทศตอนนี้ ช่างเหมือนกับการทำงานของพวกเราเสียจริงๆ สมกับที่พระองค์เคยรับสั่งว่า พระเจดีย์อิสรภาพคือสัญลักษณ์ของบ้านเมือง ความเป็นไปในการก่อสร้างพระเจดีย์ก็เหมือนกับความเป็นไปของบ้านเมือง ซึ่งข้าพเจ้าเองเมื่อฟังแล้วก็เกิดความรู้สึกว่า จริงสินะ บ้านเมืองเราช่างวุ่นวายเหลือเกิน ผู้คนเดือดร้อน ข้าวของแพง มองดูหาความสงบสุขจากที่ไหนไม่ได้เลย ในขณะที่เกิดความสับสน จิตใจก็เริ่มท้อแท้และเหนื่อยหน่าย ในระยะเช่นนี้ ความเงียบจะเข้าครอบคลุมรอบข้างบรรยากาศสงบเย็น และแล้วจะปรากฏภาพเป็นเทือกเขาหิมาลัย อันที่จริง ข้าพเจ้าไม่เคยเห็นภูเขาหิมาลัย แต่ในความรู้สึกนั้นบอกว่า ภาพเทือกเขาที่เห็นนี้เป็นหิมาลัย พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ปะทะกับความเกรี้ยวกราดของลมสูง อันกระพือพัดหิมะให้แตกกระจุยเป็นระลอกระยิบระยับ เป็นภาพชวนให้พิสดูอย่างเคลิบเคลิ้มหลงไหล และมองสูงขึ้นไปจนกระทั่งเห็นหิมะนั้นละลายหายไปในฟากฟ้า และในความรู้สึกนั้น คล้ายมีเสียงเรียกร้องดึงดูดให้ติดตามไป ข้าพเจ้าจะมีความรู้สึกอยู่เช่นนี้เสมอ จนถึงเช้าวันเสาร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2522 บรรยากาศปลอดโปร่งแจ่มใส ทุกสิ่งทุกอย่างรอบข้างดูสดชื่น เสียงกังสดาลจะดังแผ่วมาเป็นระยะระยะ จนกระทั่งบ่าย 2:30 น เสียงกังสดาลนั้นจึงดังก้องกังวานใสชัดเจน พร้อมกับคำว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ดูคล้ายกับว่าดังอยู่ในทุกอนูของบรรยากาศรอบข้าง ข้าพเจ้าได้เข้าสมาธิพบท่านมหาตมะคานธียิ้มสดใสต้อนรับ พร้อมทั้งพูดว่า จงตามมานะ จะนำพาไปสู่แดนพุทธภูมิตามรอยบาทพระศาสดา ข้าพเจ้าได้บอกอาจารย์พร ซึ่งขณะนั้นกำลังแต่งตัวเพื่อเดินทางไปสนามบิน แล้วเวลาประมาณ 15 นาฬิกาเศษ อาจารย์พรก็ได้นำทุกคนซึ่งจะติดตามไปส่งที่สนามบินสวดมนต์ เพื่อรับสื่อจากแดนพุทธภูมิเป็นก้าวแรกของการเดินทาง ทุกคนได้มาถึงพร้อมกันที่สนามบินดอนเมือง ตอนราว 18 นาฬิกา พระองค์รับสั่งว่า เราจะเป็นผู้นำในการเดินทาง ดังนั้นกำหนดการต่างๆที่ทำไว้ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสม ข้าพเจ้ารู้สึกอบอุ่นปีติซาบซ่าน สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ และเกิดความรู้สึกขึ้นมาในทันทีนั้นว่า ข้าพเจ้าเป็นได้แต่เพียงผู้ติดตามพระองค์เท่านั้น ขอพระองค์จงบัญชามาเถิด คณะที่เดินทางร่วมไปในครั้งนี้ มีอาจารย์พรรัตนสุวรรณ อาจารย์สิริพุทธสุข คุณเตียงสิริทรงนิจใส คุณโสมนัสอิ่มอารี คุณเพ็ญจันทร์ทรงสิริวิทย์ คุณบุญมีวิเศษพานิชกิจ คุณสุนันท์เลื่อมรัศมี คุณชาวนีเลื่อมรัศมี คุณผ่องผิวพัฒนาประภาพันธ์ คุณสุภานีหงเงิน และข้าพเจ้ารวมทั้งหมด 11 คน โดยมีคุณนวลจันทร์เพียรธรรม กรรมการผู้จัดการบริษัท NC Travel Center เป็นผู้นำทาง เมื่อไปถึงสนามบินดอนเมือง ก่อนจะขึ้นเครื่องบินจึงได้ทราบว่า ในคณะของเรานี้ คุณนวลจันทร์บอกว่า ได้มีชาวคณะจังหวัดจันทบุรีร่วมเดินทางไปด้วย โดยมีพระครูพิสิทธิ์ปัญญาคุณ พระสมุองอาจบุญยราศี พระครูสวัสดิ์เจริญนิยม พระสุรชัยเจริญศรี คุณหวนชยางคานนท์ คุณสำรวยภูวัน คุณวิเชียรบุญญากิติกร คุณสุรพีบุญญากิติกร เป็นอันว่าคณะของเรามีเพื่อนร่วมเดินทางมาสมทบอีก8คน รวมเป็นชาวคณะในการเดินทางครั้งนี้19คน รวมคุณนวลจันทร์ผู้นำทางอีก1คน เป็น20คน